พระอาทิตย์ขึ้นที่เขาศูนย์ ไปเห็นเปล่า พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นหกโมง ยี่สิบนาที ที่เขาศูนย์ เขาศูนย์อำเภอฉวางนครศรีธรรมราช
เลยรถอยู่ นี่ ขวดน้ำไปดับ
จุดชมวิวเขาสูง ตำบลกะเปียด อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีทะเลหมอก เรานั่งชมทะเลหมอกดูพระอาทิตย์ขึ้น สูดอากาศสดชื่นณจุดชมวิวยอดเขาศูนย์ นครศรีธรรมราช ซึ่งวันนี้พี่ข้าวจะพามาดู สถานที่เที่ยวในนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งจะมาแนะนำสถานที่จุดเช็คอินสวยๆกันค่ะ นั่นก็คือจุดชมวิวทะเลหมอก ซึ่งขอบอกเลยค่ะว่าสวยมากๆจริงๆค่ะ ซึ่งบรรยากาศ สดชื่น อากาศก็กำลังพอดีค่ะ ซึ่งความสวยงามของหมอกเริ่มมาจากแสงพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ จะทำให้เห็นหมอกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ซึ่งในบางช่วงหมอก ก็มีคลื่น เกิดจากการสะท้อนของแสงแดด ซึ่งความสวยงามของหมอกเริ่มมาจากแสงของพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ จะทำให้เราเห็นหมอกได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในบางช่วงหมอกมีคลื่นเกิดจากการสะท้อนของแสงแดด เนี่ยค่ะ พี่ข้าวก็พามาดูบรรยากาศภายในเขาศูนย์ ซึ่งเรามาดู วันนี้ฝน เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยมีหมอกขึ้นมา ซึ่งเป็นจุดเช็คอินจุดชมวิวของเขาศูนย์ค่ะ ก็สภาพเนี่ยค่ะ บรรยากาศสดชื่นมากๆค่ะ อากาศดี พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นประมาณหกโมงยี่สิบค่ะ ซึ่งพี่ข้าวมาตั้งแต่ตีห้าก็มารอชมทะเลหมอกกับพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ แต่ว่าจะเห็นดวงพระอาทิตย์ นิดเดียวค่ะ เพราะว่าอยู่ไกล ไม่เหมือนกับอยู่ที่ผาแต้ม ถ้าเราอยากเห็นพระอาทิตย์ดวงโต แนะนำไปผาแต้มค่ะ จะเห็นพระอาทิตย์ดวงโตที่สุดค่ะ เพราะว่า เขาอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตร ก็จะชมพระอาทิตย์ดวงใหญ่ได้ค่ะ แต่ตรงนี้จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแบบ
ขโมยไม้กวาดเขามาแล้ว
ดวงเล็กๆ แต่ก็สวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ นี่ค่ะทะเลหมอก ไม่ต้องไปไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เราก็จะมีทะเลหมอกให้ชมบรรยากาศ ก็จะมี เต็นท์
นี่นะต้นไม้บ้าน
ให้เราเช่านอน
ต้นไม้กวาด
พักแรมค่ะแต่ช่วงนี้โควิด
ต้นยงมันสูงกว่านี้
ก็อย่าลืมดูแลรักษา
อืม
ระยะห่างเว้นระยะห่างในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ใส่แมสล้างเจลบ่อยๆ ล้างมือให้สะอาดค่ะ อย่าสัมผัส กับคนแปลกหน้า ซึ่งเขาก็กลัวเรา เราก็กลัวเขา สถานการณ์ตอนนี้ เวลาไปเที่ยวไอ้ท่องเที่ยวก็ควรจะ ศึกษาดีๆค่ะว่าสถานที่นั้นๆ สุ่มเสี่ยงหรือไม่ แต่ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ธรรมชาติ ไม่มีโควิดแน่นอนค่ะ แต่ว่าคน คือพาหะตัวนำโควิดมา เราก็ต้องรักษาระวังตัวเองค่ะ กับสถานการณ์นี้ เขาก็จะมีที่กางเต็นท์ เขามีเต็นท์กางไว้ ให้บริการอยู่แล้วค่ะ ในราคาประหยัดค่ะ นี่ค่ะ ลานข้างบน
มีเยอะ
จุดเช็คอิน ซึ่งวันนี้พี่ข้าวก็ว่างก็พามาชม เขาศูนย์ จุดชมวิวเช็คอินทะเลหมอกค่ะ แนะนำมา search ใน Google ดูก็ได้ค่ะ เดินทางง่าย แต่ว่า รถ แนะนำว่าควรจะเป็น โฟร์ wheel แต่ว่ารถเก๋งเขาก็ขึ้นได้ค่ะ ขึ้นเกียร์ต่ำเท่านั้นค่ะ เพราะว่า ทางขึ้นเนินประมาณ เจ็ด กิโลเมตร แต่ก็ว่าเป็น ทางคอนกรีตค่ะ ก็ไม่ลำบาก แต่ เราก็ต้องศึกษาทางให้ดีค่ะ